เลื่อยด้วยนะครับ อันนี้เป็นกรรไกร ตัดกิ่งนะครับ แบบด้ามยาว สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SARAGASET นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวนะครับ สินค้าที่จะนำมารีวิววันนี้ก็จะเป็นกรรไกรตัดกิ่งแบบด้ามยาวนะครับ ตัวนี้ยาว 3.3 เมตรนะครับ ยืดได้นะครับ หดได้นะครับ พอหดแล้วก็จะเหลือ 1.8 เมตรนะครับ พอยืดก็จะได้ 3.3 เมตรถ้ายืดจนสุดนะครับ ก็จะเป็นด้ามอลู นะครับอลูมิเนียมนะครับ น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบา นะครับ ด้ามจับกระชับมือนะครับ แข็งแรงนะครับ ออกยางนะครับสำหรับ กันเจ็บมือนะครับ ขยับได้สะดวกนะครับ ตัวนี้นะครับ ใบมีด อย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวปรับยืดนะครับ เวลาปรับยืดเราก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนออกมา นี่นะครับ เวลาเลื่อนนะครับ เราจะต้อง ให้มันดังแกรบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราถึงจะสามารถใช้ใบมีดได้นะครับ ใบมีดตรงนี้มันจะมีตัวล็อก นะครับ ตรงด้ามมันจะมีตัวล็อกนะครับ เราก็กดเข้ามาแล้วก็กด safety ปลดตัวล็อก ลงนะครับ อย่างนี้นะครับ สองครับ พอเราปลด safety ก็จะได้แบบนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะทดสอบกับกิ่งยาง โอเค ครับ หดนะครับ เราก็หดลงมาได้ แต่ว่าเวลาใช้งานนะครับ ถ้าไม่โดนล็อกแบบนี้นะครับ ถ้าตัว ด้าม เราขยับไม่โดนล็อกนะครับ ตัวใบมีดเราจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับเนี่ย อันนี้ผมกำแล้วนะครับ เนี่ย ดูตรงมือกำ นะครับ เห็นไหม
เอายาเออหันมาหากล้องเออ
นะครับ มันจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าใบมีดพับอยู่ก็คือ ไม่สามารถง้างได้เช่นกันนะครับ ฉะนั้นเวลาใช้งานนะครับ มันจะเป็นระบบ safety นะครับ เราจะต้องดันให้มันเข้าล็อกรูนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ จะเป็น auto เลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบกับกิ่งทุเรียน นี่ สบายสบายเลยนะครับ
กิ่งบนกิ่งบนบนนู่น
มีหวงกิ่งอีก เนี่ยครับ น้ำหนักเบานะครับแล้วเขามี ตัวเลื่อยนะครับแถมมาให้นะครับกรณีที่
กิ่งใหญ่
กิ่งใหญ่นะครับมันไม่สามารถใช้กรรไกรตัดกิ่งได้นะครับ เราก็ใช้ใบเลื่อย ตัดแทนได้นะครับ น้ำหนัก พอดีมือนะครับ ด้ามจับก็แข็งแรงนะครับเป็นเหล็กนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ราคาก็รวมส่งก็604 บาทนะครับรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ
ต้องให้อยู่ในล็อก
ใช่ แบบนี้นะครับ
เครื่องถึงจะทำงาน
มันจะยืดได้1 2 3 4 5นะครับ
3 เมตร 30
5ล็อกนะครับ 3.3 เมตรนะครับ เทียบกับตัวผมนะครับ สบายสบายเลยครับ
หน้ามีดคม รอยปาดคมดิ
คมอยู่แล้ว เพราะเป็นใบใหม่
ของใหม่ <laughs>
นะครับก็ธรรมดา
ของใหม่ก็จะคมหน่อย
โอเคครับใครอยากจะ สั่งซื้อมาใช้ ในสวนนะครับ ก็จัดได้เลยนะครับราคาไม่แพงนะครับ ผมเห็นขายในห้างก็700 กว่าบาทนะอันนี้
800
800เหรอ890 กว่าบาทเกือบ900นะครับ แต่ว่าอันนี้600รวมส่งนะครับราคาสินค้าจริงๆก็จะอยู่ที่400 กว่าบาทนะครับ พอดีคูปองส่งฟรีของผมหมดนะครับถ้าใครมี คูปองส่งฟรีก็ได้ถูกกว่านี้นะครับโอเคครับ ก็ด้ามก็ยาวตั้ง3 เมตร ปีนขึ้นไปทำไม ฮะ
โอ้มันก็ มากกว่า3 เมตรบละนี่ ถึงก็จะขึ้นมาทีหลังเนาะ
น่าจะซื้อรุ่น8 เมตรอะไรนี้เนาะ มันก็ไม่มีขายทั้งนั้น ตัดดีไหมคมดีไหม ชับชับชับ
ทีนี้ออกแล้วมั้ง
จัดเลย
เอาเลย เลื่อยเลย